สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงพี่น้องเอ้ย เมนูมื้อนี้ต้มซั่วไก่บ้านพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน เรียบร้อยแล้ว ขึ้นกระโตกเรียบร้อย นี่ลาบเทาแบ่งไว้พี่น้อง นำมาแกงเห็ดปวกอีก โอ้ย เมนูมีแต่เด็ดๆ ทั้งนั้น
ต้มซั่วไก่บ้าน แกงเห็ดปวก ลาบเทาเนาะ อาหารแลงเนาะ
เด็ดๆ เลย มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจเด้อ มาแซ่บๆ นำกันตอนแลง ขึ้นมาจากเฮ็ดต้อน เฮ็ดที่ดักปลาแหละ ยังบ่ทันอาบน้ำเลย เลยพากันกินข้าวซะก่อน จั่งสิอาบน้ำ
โอ้ย มันยิ้มให้ป้าลุงแข้วจนแห้ง งามเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ
เอาดิ
มา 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 มา
มาเด้อ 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 มาเด้อ
ถ่ายรายการอีก เป็นเบิ่งอีก
ต้มซั่วไก่บ้านเด้อ แกงเห็ดลาบเทา มา มา มาซด จักบาทจักไร
พี่น้อง
ไปจ้า กดได้
ไปกินข้าวหุงกับกินได้หมอนะ
สบายดีเด้อพี่น้อง มา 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 โอ้ย ยังว่า
ป้อนแล้ว แล้วก็ดู
หน่อยกินแล้วหน่อย
ตอนแรกเธอจะขวนที่เก่าเธอ ทำภาษาของเธอ อย่า
เฮ็ดสิฮะ มานั่งเลยแม่ นั่งลง นั่งลง โอ้ นั่งลงคุณนะ โอ้ ข้างหน้าคนเราโอ้ เขาลูกไปข้างหน้า
เก่งที่กระแทะไปเถอะ
สบายดีป่า
ลุง ข้าวชกกัน
เด้อพี่น้องเด้อ
จ้าไปลูกไปลูก
พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
โอ้
โอ้ย จำหลักเท่าอีกเลย
กินลองเบิ่งอ่ะ
ตูนเลย ตูนเท่าเลยหมอนะ
ป้อนแล้วเขาก็กินหลายนะ นั่งลง นั่งลง หันไป หันไป
นี่ ให้ลูกน้อย
น่ะ ใช่เลย
คือเสือแล้ว เอาข้าวยังขักอยู่เด้อ
เบิ่งแมว อันนี้นี่ดอกใหญ่เลยเนี่ย เอาอยากได้ดอกนี้ นี่ เอา อยากได้ดอกนี้ ยังห่อนอยู่ ยังห่อนอยู่
ลองชุดเอา แบบเท่านะ คุยบ่ได้
เป็นปวก เป็นปวกไก่บ้าน
ไก่บ้านไก่พาย
อ้าว
ไก่บ้าน
ไปบ้าน
มันไก่ป่า
ไปไผ
ไปเจ้าเองนะ
ไปบ้านยัง
นั่งลูกนั่งลูกบ่ให้ไปหันไปนี่ได้ ลุงไล่ตานั่งน้ำแม่นี่แล้ว
ไก่บ้านกับไก่ไผ่
ไปใส่ บอกมา
บอกว่าไปบ้านกับบ้านนี่อยู่ในบ้านนี่
ไปสิไปหาเกี่ยมบ่ ไปไป
ไปในบ้านนี่แหล้ว
ไปเที่ยงนี้
ไก่พอดาวนี่แหละแม่เอ้ยไก่บ้าน
เข้าใจไหม
ไปหลักอันนั้นใส่เนี่ยเขาจับ
ไก่บ้านมันอยู่แถวบ้านมันอยู่แถว
เพื่อน
ป่า
แถวป่าแถวป่า
อันนี้เป็นเสียงทำให้โทรศัพท์แค่แบบเป็นเพื่อน
แปร คุย โดนได้กินเท่านึง
แล้วแบบ
ยังเขาบอกยังคนหน้าเนาะ
กินมาไปถามเราเอา ทางมาทางไหน
อ่ะแม่เด้อไว้กินยังไง
ก็จะมาขึ้นนะเออ
กันดี
เรามาแต่เช้าพุ่น เอา
ข้าวมันใช่ไหมคะ
เอาก็เจสายจากบ้านใส่บริษัท
ไม่หายังคน
ข้าวใครเนี่ย
เดี๋ยวเลย
งานนี้ ไปทางไทยบ่
สดในแกงให้ปวดนะ เดี๋ยวกินยังไงได้
นั่นเป็นไร
เต็ม เต็ม
เองคือผักขะแยงมันยังหอมมันอื่นอยู่
แพงเอบ่ฮัมแพงเออยู่บ่ เป็นหักแสดงบอก
คือ
เป็นหักคือ
นั่งดู
โอ้ยอันนี้เนาะ ไปใส่
เห็นมา
นั่งนั่ง
ดิ้งที่เขาเรียกตำมันวะตำยังห
มันสิดอกนะ
ที่ตำไปดีเดี๋ยวแล้วเบิ่งนะนี่คือสุบริตักอีกทาง
มันนมบ่ ให้กินนมบ่
ำตรงนั้นมันเหรอ
กินนมบ่
มันแค่โลกอยู่
เบิ่งแม่จะเอานมให้กิน แม่สิกินนมบ่ลูก
แกให้ปวกกี่กิโลเดี๋ยวให้ลูกเฮ็ดหมอเขา
เฮ้ยลงไม่ตก ลงในหมอขาวไม่ตกแต่
มาแล้วมาแล้ว
ขอบใจเด้อ
เปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนไปเลยตู้เย็น
เบิ่งสิแจก เบิ่งหันจะซื้อเฮ็ดติฮัม นี่ป้าไปกินนมป้าจ้ะไปกินนม จับมายุ่ม
แก้มานี่เราโอ้โอ้โอ้มาทำ
เฮ้ยลูกเฮ้ย
เด่น
เห็นบ่
เป็น
ยังกับพ้าเหรอ อันบ่ให้ฮือฮือ โอ้ทำกับพ้าจบ
มันเข่งบอกเข่งบ่ จามมันตกแล้วฮะ ใจพัดลมตกฮะ
ตกเด้อตกเด้อตกเด้อ ตกตกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
แห่งเห็ดคักบัด
นั่งลง นั่งสมาธิก่อน
อืม อืม อย่ามาไปอย่าเห็น
ถ้าก็เห็นบัดนี้
อย่ามาพี่
เอาหมูเทนะ
ไปมา
ตูดไปอีกขาขาวซะ
ดูมา
อ่า
น้ำหนังไม่ได้
กำลังมันเอา
เอามา
เกิดอะไรขึ้นบ่
เอามาเห็
น้ำนางปลาลูกเอ้ยน้ำนางน้ำละคร
นคักบ่ น้ำหนังขาแดงไง
เด้เห็นแล้วบัดนี้
เอ้ย
บ่เสียใจ
ขาดไปตอนหนึ่งกับบ่เสียใจบ่
ขับไปต้นหนึ่งกระบึงมาแล้ว
กินได้ลูก กินอะไรกินอะไร
กินอะไรลูก
เออทำเลย
กินตัวไหน กินตัวไหน
กินนมบ่
จำ
แจ่มไหมคะ
ย้อมแล้วแต่ว่าจำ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 บูจักเลย
เด้นมหำนะแม่ป้าไว้
กินนมไปไปเอานมไป
มันกันควงมาให้เห็นบางมันเนี่ย มันทำแบบ
นะ
เพิ่ง
แม่ให้จับ
อย่าให้ไปอันวุ่นวายกับชีวิตของอัน
แจ่ม มากินบอนได้บอนได้ไปให้พี่น้องกิน
ผู้เกิดใหม่เนาะนี่บ่
อืม
จำเหรอ
มันคือดิน
ไม่อยากให้ไปเห็ดหุ่นบ้านหุ่นอามแบบอันนี้
มา
จำจำเป็นยังไง
มันหายมันหายไป
มามามา
บ่พัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
งานมันเป็นหนัก
สวัสดีครับมาหามัน
โอ้ยสวัสดีค่ะ
มายืนสวัสดีครับอยู่ตรงนี้ อยู่บนนี้ แล้วยืนอะค่ะยกมือ มันยับมาอีกยับมาอีกปะลุงบ่เห็น ยับมาทางพี่มาทางพี่มายืนทางพี่แล้วเห็นมา สวัสดีครับไปเลย
เดี๋ยวเราสิเรียนตอน
สวัสดีครับไปรอเร็ว
เดี๋ยวลูกเย็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ เกิดความวุ่นวายนิดหน่อยปลาลุงเอ้ย
คน
ปักน้อยๆอันนี้
เราจะให้ไปตากล้องให้เลยซะ
ปลาลุงเวียนหัวนำจักหน่อยเด้อคลิปนี้ปลาลุงเอ้ย
ถ่ายเดือนถ่ายดาว
ทุบเขาแม่พี่กินเขาแม่
กิน กินเลยฮะ มามาลูก จำ
เขาคือเห็นไหมคะ
ผู้ใหญ่ไหมนี่บริเกิดบ่
อืม กินหนักกระหอบเลย
กิน
มาป้อนป้อนเอาแม่ป้อนเอาแม่เอามาป้อนเอาแม่
กินหลายเกินไป
ตักป้อนเอาแม่เลย
แล้วลูกหนักเบิดเลย
อืม
ว่าแต่ได้กินเขาแสง
บักอีนึงก็เสียจีน
ตัวคงน่ะ
กินกินอ่ะ
ทั้งที่กำลังอ่านบ่วางบ่ความหักนะ
บ่ระวัง
คนละรุ่น คนละที่หอมันสว่างคือแบบ
โอ้
เอาเลย
ยยังไงเนี่ย
อันนี้เราก็จะจกโอ้ย เห็นคือเจียนเห็นยังไง โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้ห้อยบลายเว้ย
เออกินข้าวลูก มา เออแม่เสียเอาหายดอกมากินมามันนะแม่ไปตักกินมามันนะแม่ โอ้แซ่บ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  เอากินทับปะให้ลุงเบิ่งด้วย เอากินทับปะให้ลุงเบิ่งดู จ้าเอ
เห็ดปวกรุ่นน้อยรุ่นใหญ่
อย่าเฮ็ดเอื้อยอย่าเฮ็ดเอื้อย
อย่าเตื้อยลูกอย่าเตื้อยจ้าจ้า
มานี่มานี่ ขอโทษก่อนขอโทษเอื้อยก่อนขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ มาห้ามบตีเอื้อยเด้อแพงเอื้อยเด้อลูกเด้อ มาห้ามบตีมาห้ามท่านสิมาห้ามสิอยากตีแล้วมาห้ามกอดเอื้อยไว้เด้อกอด กอดไว้พ่อพ่อบัดนี้พ่อมากินข้าวบัดนี้ อ้ำอ้ำอ้ำ
อย่าเกิดแห้งบ่
ล้างมือบ่อยากล้างมือบ่
เพื่อนมาแล้วเขาแสดงเนาะ เป็นโหวตเป็นเวท
จัง
จุดจุดบ่
โอ้ยแต่บายบ่นะ
มีคนดังๆเนาะ แสดง
น้ำอะไร
น้ำ ตีมวยบ่เนี่ย
น้ำอันนี้ไง
ไปกันเบิ่ง
ฮะ
อยู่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  มันนี่พี่น้อง
เปียเบ้
เอาไปเลยไปเจอ
น้ำ
แม่แม่อยู่ไหน
บ่วงเขา
มาพี่หาแม่มาหาพ่อเร็ว
มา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  เอาไปเบิ่งละครปะเตรียมใหญ่ปะ
ไปเบิ่งนางไป ยิ้มเบิดแล้วค่ะลุงเอ้ยเหลือหลับเท่ากับแกงเฮ็ดจักหน่อย สวัสดีก่อนจะค่ำสองคำ เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสำนีเด้อปะลุงขอบคุณหลายๆเด้อ
ตุ๊บเร็ว
สวัสดีครับบ่ห้ามนะดื้อบ่ที่หนึ่งของบ้านแม่ยกให้เป็นที่หนึ่งเลย ยกไปให้เป็นที่หนึ่งโลดบักหลานะ
ไอ้หัวหนาโลก
อือหือ
โอ้โห
โอ้ยห้ามเอ่ยอย่าดื้อเลยลูก อย่าดื้อไร
มันเคยไม่เห็นนะฮะ